Happy birthday to you. Happy birthday. ใส่อะไรหรือเปล่าไม่ใช่ของเปล่าหรอมอนมอจะให้ไม่หนี่างแ่เดี๋ยหงรา็นกะดาษใหญ่ๆโอ้ยมนใส่นมาแล้วลูกเดี<ค>๋ยวก่น ตู้เย็นไหนล่ะคนนี้ตู้เย็นดีเราไปดูที่ตู้เย็นตู้เย็นไหนตู้เย็นดีเราไปดูที่ตู้เย็นมีก้อนน้อยเหรอเะมีก้อนแปะเอาไว้โอ้โหอะให้ทันทีก็ตู้เย็นน้อยประตูบ้านใจดื้อดื้อนะประตูบ้านโอ้โหที่ประตูบ้านประตูรั้วหรือประตูไหนประตูเนี้ยแหลประตูเหล็กนี เะไรวะที่นี้มีอีกเอ้าฟาดูดูข้างในดูข้างในเออเออจะเลือกกล่องไหนเอากล่องไหนก่อนอะกล่องนี้แหละจับกล่องนี้แล้วอ่าจับกล่องนี้แล้วกล่องนี้ทำเองหรือซื้อเนี่ยซื้อซื้อซื้นักากระดาษ ดูดีๆด <Toyota> ูด <complicated> okay. ีๆ <jamais> ดูด <vary> <everywhere> ีๆกันนี่อยู่ข้างในนี่โอ้คุ้มแค่หาอยู่อีกนึงอีกอันนึงอีกองอีกองได้ทั้งสองกล่องใช่ไหมใช่ใช่สองกล่องเลยเออของขวัญแบบนี้ชอบเอาไมเอานาฬิกาเหรอไม่ไม่เอานาฬิกาเลยเหรอ เออของขวัญอย่างเงี้ยแม่ชอบแบบเนี้ยคุง<อ>แค่หายีนาฬิกาหมดแค่นี้แล้วใช่ไหมนาฬิกาหมดนาฬิกาหมดแล้วหมดแค่นี้แล้วห,หมดแล้วหมดแล้วขอบคุณ <c oughs> <c oughs>